มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดประวัติไอซ์ รักชนก ตัวเต็งเขตบางบอน สู่เส้นทางการเมือง เขี่ยแชมป์เก่าประจำถิ่นร่วง กำลังเป็นที่จับตามองและถูกพูดถึงทั่วโลกโซเชียลขณะนี้สำหรับไอซ์ รักชนก นักเคลื่อนไหวทางการเมืองหลังได้ก้าวสู่สังเวียนการเมืองอย่างเต็มตัวด้วยการลงสมัครสสพรรคก้าวไกล กรุงเทพมหานคร เขตเลือกตั้งที่ 28 และเป็นผู้สร้างไวรัลด้วยการปั่นจักรยานหาเสียงในเขตพื้นที่ของตัวเอง จนทำเอาประชาชนหลายคนเห็นและชื่นชอบและเอ็นดูเป็นอย่างมาก แต่ว่าล่าสุดหลังปิดหีบการเลือกตั้งและมีการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ตอนนี้คะแนนของไอซ์ รักชนกนำโด่ง ทิ้งห่างคู่แข่งตัวเต็งอย่างวันอยู่บำรุง ที่เป็นสสเก่าประจำเขตบางบอน จนตอนนี้เธอเองกำลังจะขึ้นแท่นเป็นว่าที่สสเขตเลือกตั้งที่ 28 แล้วค่ะ โดยวันนี้ทีมงานจะพาเปิดประวัติของไอซ์ รักชนกศรีนอกว่า เธอเองเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง และเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ เธอเองเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากแอป Clubhouse จากการร่วมสนทนากับโทนี่หรืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร นอกจากนี้ไอซ์เองเคยออกมาแชร์โพสต์ที่มีประเด็นเรื่องถูกทำร้ายร่างกาย จนกลายเป็นกระแสสังคมที่หลายๆคนให้ความสนใจมากค่ะ โดยไอซ์ รักชนกนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พศ 2537 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาสถิติจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไอซ์เคยเป็นนักบาสเกตบอลให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยปัจจุบันเธอยังคงเข้าร่วมแข่งขันในฐานะศิษย์เก่า รวมถึงฝึกซ้อมอยู่เสมอ สำหรับเส้นทางการเคลื่อนไหวทางการเมืองของไอซ์ได้ออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมืองโดยเข้าร่วมม็อบ เป็นพยาบาลอาสาในม็อบ พร้อมทั้งเป็นแนวหน้าในการเรียกร้องสิทธิต่างๆ และเข้าร่วมทีมเจริญพร ยื่นหนังสือต่อประธานสภาเสนอแก้ไขกฎหมายมาตรา 287 ว่าด้วยเรื่องสื่อลามกอนาจาร รวมถึงร่วมทำงานกับพรรคก้าวไกล ทั้งนี้จากการได้ทำงานกับพรรคก้าวไกลมาหลายปี ทำให้ไอซ์ตัดสินใจผันตัวเป็นนักการเมืองอย่างจริงจัง โดยลงสมัครสสในการเลือกตั้ง 2566 ซึ่งการหาเสียงของไอซ์ก็ทำให้กลายเป็นไวรัลและทำให้ไอซ์เองเป็นที่รู้จักของคนในเขตพื้นที่เลือกตั้งมากขึ้นนะคะ เปิดประวัติของไอซ์ รักชนกตัวเต็งเขตบางบอนสู่เส้นทางทางการเมือง เขี่ยแชมป์เก่าประจำถิ่นร่วง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ